สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random นะ อ่า Random คือการสุ่มนะคะ ไม่ใช่ทุกๆคนหรือใครบางคนนะคะ คือการสุ่ม ด้วยเราไม่ได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวนะ หัวข้อวันนี้ก็คือสถานที่ที่คุณอยู่เนี่ยจะประสบกับภัยไหม ก็คือภัยพิบัตินะ แล้วคุณควรจะไปทิศทางไหนดี ดังนั้นอันนี้เป็น Random นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวคุณ ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะคะ ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู มาดูสถานที่ที่คุณอยู่ก่อน ก็ไม่รู้ว่าคุณอยู่จังหวัดไหน อำเภอไหน ตำบลไหน หมู่บ้านไหนของประเทศนี้ ซึ่งมันเยอะแยะไปหมด แม่หมอคงไม่ไม่สามารถมาระบุให้คุณได้ว่า ตรงนี้ของคุณปลอดภัย ตรงนั้นของคุณไม่ปลอดภัย ด้วยเราไม่ได้ดูดวงการส่วนตัว ดังนั้นก็จะดูในภาพรวมนะคะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันเนอะ อ่ะ สถานที่ที่คุณอยู่ จะประสบภัยไหม ถ้าประสบภัยเนี่ยคุณจะไปทิศทางไหนดีจึงจะปลอดภัย จริงๆแม่หมอเคยลงคลิปให้นะว่า ภาคไหน ภาคไหน ภาคไหนอยู่แล้วจะปลอดภัยยังไงอะ ถ้าคุณไปย้อนคลิปดูนะคะ ลองลองไปย้อนคลิปดูได้ค่ะ ดูก่อนนะ สถานที่ที่อยู่จะประสบภัยไหมเอ่ย มันเป็นยังไงบ้าง แม่หมอไม่ต้องดูก็ได้ ตอนนี้น้ำท่วมอยู่ค่ะ เออ อันนี้เข้าใจนะนะ สามไม้เท้า คุณกำลังมองหาที่อยู่ใหม่อยู่นี่ คือคุณก็มีการเตรียมตัวอยู่นะคะ คือจริงๆแล้วอย่างที่แม่หมอบอกอย่างนึงว่า ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร คุณไม่ต้องเชื่อแม่หมอก็ได้นะ ถ้าคุณอยู่กรุงเทพแล้วมีเงิน แนะนำว่าให้ซื้อที่ ที่อยู่บน บนที่ดอนๆนะที่สูงๆนะคะ เอ่อ ใกล้ภู อยู่ตรงภูเขาเลยก็ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวดินไม่มันจะสไลด์ลงมา เอ่อ อยู่กับติดกับแม่น้ำก็ไม่ดี เดี๋ยวน้ำมันจะท่วม เอาที่มันที่ดอนๆสูงๆหน่อยนะคะ จะภาคอีสานก็ได้ จะ จะ จะภาคเหนือก็ได้ ภาคเหนือก็ดู ดู ดูเป็นอำเภอ ดูเป็นตำบลไปนะคะ ก็เวลาก่อนที่คุณจะไปซื้ออ่ะ คุณก็ไปถามคนละแวกนั้นน่ะ แถวนี้เคยน้ำท่วมไหมคะ ย้อนอดีตไปสิบปีน่ะ เคยน้ำท่วมไหม แค่นี้คุณก็ได้ข้อมูลมาแล้วป่ะ นะ เอ่อ ตอนนี้คุณกำลัง มองหาที่อยู่ใหม่อยู่ มองหาที่อยู่ใหม่อยู่ มองหาที่ที่ปลอดภัยอยู่ใช่ไหม เอ่อ ถามว่าที่คุณอยู่ตอนนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้าง อือหือ เดี๋ยวนะ ที่ที่คุณอยู่ตอนนี้มันเหมือนกับ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ แต่มันคือแบบ พ่อแม่พี่น้องเครือญาติลุงป้าน้าอาล้วนแล้วแต่อยู่ ละแวกนั้นหมดเนาะ อยู่กันเป็น เป็นครอบครัวใหญ่อะ หรือไม่ก็อยู่กันคนละหลังอะ แต่อยู่ แต่อยู่ใกล้เคียงกันอะ ไม่ได้อยู่กันคนละที่คนละทางหรือเปล่า ถ้าเกิดบ้านใครนะ มีแบบว่า กรุงเทพแล้วมีเครือญาติอยู่ทางเหนือ อยู่เชียงใหม่ มีเครือญาติอยู่เขาใหญ่อะไรเงี้ย อันนี้คุณยังสามารถที่จะไปพึ่งพาอาศัยได้ ถ้าญาติดี <laughs> ถ้าญาติไม่ดีก็จบปิ๊งนะคะ ก็ไปหาซื้อหาผ่อนเอาเอง แต่ถ้าเกิดเครือญาติของคุณเนี่ย อ่า อยู่กรุงเทพปริมณฑลใกล้เคียงกัน เออ แนะนำว่า หาค่ะ หาที่ใหม่สำรองไว้นะคะ วันข้างหน้าจมไหม จม กรุงเทพจม ไม่ต้องวันข้างหน้าค่ะ เอามันสิ้นปีนี้ให้มันได้ก่อน <laughs> สิ้นปีนี้ให้มันได้ ให้มันรอดก่อนนะ อืม The Justice ก่อนหน้านั้นคุณอยู่สถานที่ที่คุณอยู่ก็ดูจะปลอดภัยดีอยู่เนาะ หลายๆคนอยู่ใจกลางเมืองนะเวลานี้ก็ดูเหมือนจะยังปลอดภัยอยู่ใช่ไหมคะ ดูยังไม่กระทบ แต่ก็น่าสงสารนะ ฝั่งอยุธยาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะต้องเหมือนเป็น เป็นเมืองแห่งการปิดกั้นน้ำให้กับ ให้กับกกทมเนาะ เออ แล้วยังไงต่อ แต่ถามว่าเฮ้ยมันอยู่แล้วมันโอเคไหม ก็เหมือนชุมชนก็จะดูดีเหมือนกันนะ ดูจะปลอดภัยดี บางคนนะสถานที่ที่อยู่เหมือนว่าเฮ้ยมันก็จะปลอดภัยดีอยู่แล้วนะ ชุมชน ชุมชนบางทีถ้าคุณอยู่ในชุมชนที่แบบไม่ได้แออัดมากอะ่ะ ดูจะปลอดภัยสำหรับคุณดีอยู่นะคะ อ่า King of and อ๋อ ที่สำคัญคือปัญหาก็คือต่อให้ถ้าคุณจะย้ายมันก็ย้ายไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่างานคุณอยู่ตรงนั้น มันเป็นงานประจำแล้วมันงานหลักเป็นเสาหลักครอบครัวด้วย มันย้ายไปไหนบ่ได้ เออ อ่ะ คุณก็อาจจะตอบแม่หมอว่าอย่างเงี้ย ไม่รู้จะทำยังไง งานครอบครัวที่ต้องดูแล ลูกก็เรียนอยู่ตรงนั้น สามีก็ทำงานอยู่ตรงนี้ พ่อแม่ก็อยู่ตรงนี้ งานของคุณเองก็อยู่ตรงนี้ อ่า ตรงที่ที่คุณอยู่นะคะ อืม อ่ะ The Star เท่าที่ผ่านมาก็ยังดูแบบ สบายสบายอยู่นะคะ Nine of Cups เนี่ยยังดูสบายสบายอยู่ King of the Emperor ปัญหาก็คือ <laughs> คุณไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลย เพราะว่างานของคุณมันมั่นคงมากอยู่ตรงนั้นแล้ว การจะมาโยกย้ายงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะ ยิ่งถ้าทำงานพวกรับราชการทั้งหลายแหละการจะย้ายขอย้ายอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้ามันไม่ได้มีเหตุจำเป็นหรือว่าจะต้องมีการสอบย้ายเท่านั้นใช่หรือเปล่าถึงจะย้ายได้ แต่จริงๆแล้วถามว่าคุณน่ะ คุณน่ะ อยากจะได้ที่อยู่ใหม่ไหมที่แบบเป็นพื้นที่ที่มันเป็นอาณาจักรเล็กๆของคุณน่ะ อาณาจักรที่มันแบบปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรได้แล้วอยู่กันเป็นครอบครัวได้อย่างปลอดภัยอ่ะ คุณกำลังมองหาช่องทางตรงนั้นอยู่นะ แม่หมอมองเห็นว่าอย่างนั้น หรือบางคนอาจจะรอเกษียณอ่ะ รอเกษียณ ถ้าคุณจะรอเกษียณแล้วค่อยทำเนี่ย แม่หมอว่าทำตอนนี้เลยดีกว่า พอเกษียณแล้วก็ไปอยู่ได้ไง จะปลอดภัยกว่าไหม บางคนอาจจะห่วงบุตรห่วงหลานนะไปไหนไม่ได้ เพราะว่าบุตรหลาน อยู่ตรงจุดนั้น ใช่ไหมคะ อืม แต่แปดถ้วยอ่ะ เขาบอกว่าณวันเนี้ยมันดูเหมือนจะหรือว่าที่ผ่านมามันดูเหมือนจะปลอดภัยแต่วันข้างหน้ามันไม่ปลอดภัยนี่ มันมันแปดถ้วยเห็นไหมคะคุณจะต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพราะน้ำมันท่วม เนี่ยน้ำมันท่วม แปดถ้วยคุณต้องย้ายย้ายแบบ อืมย้ายแบบถ้าคุณเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าแล้วก็จะปลอดภัย แต่ถ้าคุณไม่เตรียมและไม่เชื่ออะไรอันนั้นก็สุดแต่บุญและกรรมแต่ละคนเนาะแม่หมอก็ได้แค่แจ้งข่าวสารเตือนไม่สามารถไปช่วยใครได้เพราะตัวแม่หมอเองก็ยังต้องหาที่ที่ปลอดภัยอยู่เลยก็เป็นปุถุชนเหมือนกันเนาะเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันเอาเป็นว่าถามว่า เฮ้ยที่ที่คุณอยู่วันข้างหน้ามันจะปริ่มน้ำนะคะมันจะมีน้ำนองมันจะมีน้ำขึ้นสูงเลยค่ะ แต่เนื่องด้วยว่าเหตุผลที่คุณยังไปจากตรงนั้นไม่ได้เพราะว่างานหน้าที่ครอบครัวของคุณอ่ะมันอยู่ตรงนั้น แต่แม่หมอก็เห็นว่าสามไม้เท้าคุณก็ดูข่าวสารเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามหาช่องทางหาที่ดินหาอะไรที่มันจะจะอยู่แล้วปลอดภัย เขาบอกว่าถ้าคุณจะไปหาเนี่ยก็อย่างที่บอกหาที่มันที่มันเนินสูงๆนะคะ จะอีสานก็ดีจะเหนือก็ดีนะคะหาที่มันไม่ไม่ใช่รอยต่อแผ่นดินไหวด้วยนะคะ ถ้ารอยต่อแผ่นดินไหวมันก็จะอันตรายขึ้นไปเนี่ยคุณไปหาที่ที่หลังนั้นอยู่ถามว่าเขาใหญ่อยู่ได้ไหมก็อยู่ได้นะคะแต่เขาใหญ่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกที่ของเขาใหญ่นะมันอยู่ที่ว่าอยู่ฟากไหนของเขาใหญ่หรือเปล่าด้านไหนของเขาใหญ่หรือเปล่า ก็ก็ไปดูด้วยนะคะถ้ามันอยู่ที่สูงสูงจากน้ำทะเลสูงสูงหน่อยสักสูงจากน้ำทะเลสักห้าร้อยขึ้นไปเนี่ย ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยขึ้นไปแม่หมอก็ปลอดภัยแล้วแหละ นะคะให้ไปอยู่ในที่สูงๆแล้วคุณจะปลอดภัยนะเขาบอกงี้เนี่ยที่ที่คุณจะไปแต่เขาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนมีองค์ เป็นคนที่มีศีลเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะจะนำพาคุณไปหาที่ที่มันอยู่แล้วแบบปลอดภัยหรือบางคนอาจจะอาจจะเป็นคู่ครองคนรักของคุณก็ได้นะคะที่อาจจะมานำพาคุณไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยไปหาที่ใหม่ก็ได้นะ ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณจะไปทางไหนดีอ่ะคุณไปไม่ถูก แล้วถ้าคุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดของคุณอยู่บางครั้งคุณจุดธูปสามดอกหน้าหิ้งพระของคุณนะคะ แล้วก็ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณว่าช่วยดลจิตดลใจมาในรูปความฝันก็ได้ว่าอยู่ตรงนี้จะปลอดภัยไหม ถ้าลูกย้ายไปอยู่จังหวัดจังหวัดเนี้ยจะปลอดภัยหรือเปล่าบางทีองค์เขาก็มาเล่าเรื่องให้คุณฟังได้นะคะ ในนิมิตในความฝันได้นะคะให้คุณไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งจะถามว่าณปัจจุบันสถานที่คุณอยู่จะเจอภัยพิบัติไหมเจอ <laughs> เจอนะบางคนบอกเฮ้ยแม่หมอไม่ต้องดูคลิปนี้หรอกเนี่ยเจอมาสามรอบสี่รอบแล้วจะเจออีก ทางเหนือนะคะ เอ่อรอบนี้พายุหมดแล้วยังมีอีกนะยังเจออีกนะ เออยังเจออีก ก็ยังไงก็ระมัดระวังนะคะ อย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งคิดจะเข้าไปปักหลักอยู่ถาวรนะคะพยายาม หาที่อยู่ที่มันปลอดภัยก่อนดีกว่านะคะจนกว่าอย่างน้อยให้มันผ่านพ้น เอ่อสิ้นปีนี้ไปก่อนนะเพราะพายุมันเยอะมากเลยนะคะที่จะเห็นถาถมเข้ามาแล้วมันไม่ใช่แค่พายุไงมันเป็นน้ำผุดมาจากไหนก็ไม่รู้ที่แม่มองเห็นเยอะแยะไปหมดเลย เออไม่มีฝนนะแต่มันเป็นน้ำนิ่งๆไหลเต็มไปหมดเลย มันก็ทำให้ท่วมได้ไง เอาเป็นว่าคุณจะมีเกณฑ์อพยพโยกย้ายนะคะถิ่นฐานในที่สุดแล้วคุณจะไม่ได้อยู่ในที่ที่คุณอยู่ในที่ที่คุณทำงานเวลาเนี้ย คุณอาจจะรอเกษียณก่อนหรือรออะไรก่อนก็แล้วแต่แต่ที่สุดแล้วคุณจะได้อพยพไปอพยพแบบ จำใจทิ้งทุกสิ่งตรงนี้เพื่อไปอยู่ที่ใหม่นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแปดถ้วยมักจะมักจะหนีภัยอ่ะน่าจะหนีภัยพิบัติมากกว่า ถ้าไม่รู้จะหนีไปทางไหนขนของขึ้นที่สูง บ้านมีสองชั้นก็ ขนขึ้น ชั้นสูงๆหน่อยนะคะ แล้วก็เตรียมเสบียงอาหารให้คุณถ้ามันไม่เกิดไม่ท่วมคุณอย่างน้อยสิ่งที่คุณตุนเอาไว้เนี่ยมันก็เอามาหมุนเวียนกินได้ใช่ไหมคะ เออ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เตรียมอะไรเลยแล้วน้ำมันมาไวมากบางทีมันมากลางคืนมันมาไวมากอ่ะคุณเตรียมไม่ทันหรอก นะความช่วยเหลือมันไม่ได้ไปถึงได้ได้เร็วขนาดนั้นคุณก็ต้องเลือกที่จะ เลือกที่จะตุนของตัวเองเอาไว้ก่อนนะคะแม่หมอก็อยากจะให้คุณรับฟังข่าวสารเยอะๆแล้วก็ตุนตุนของตุนเสบียงอาหารไว้ตุนเอาไว้มันไม่เน่าเสียหรอกค่ะก็เอามากินหมุนเวียนไปเรื่อยๆยังไงก็ได้กินไง อ๋อแล้วที่แม่หมอนิมิตไม่ใช่นิมิตอะตาทิพย์เห็นอะคนจะเป็น จะเป็นเหมือนเชื้อราเชื้อรา ผิวหนังอะผิวหนังเป็นเชื้อราเป็นวงใหญ่ๆเลยนะเห็นคนแบบเอาผ้าพันนิ้วเท้ากันเต็มเลยบางคนมีตัดนิ้วเท้าทิ้งด้วยนะ เออเป็นเชื้อราแบบเล็กๆไม่ใช่เล็กๆอะใหญ่ๆใหญ่ๆเล็กๆอะเต็มเท้าไปหมดเลยอะ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ค่ะ ยายายาที่เกี่ยวกับฆ่าเชื้อราแผลอักเสบอะไรอย่างเงี้ยซื้อตุนไว้บ้างก็ดีนะคะ สถานที่ที่โดนน้ำนะเพราะว่าน้ำอยู่นี้มันมากับสารเคมีสารพิษนะเต็มไปหมดเลย สี่เหรียญ พยายามเนี่ยเนี่ยเก็บของขึ้นที่สูงนะคะเก็บของขึ้นที่สูงเตรียมเสบียงอาหารเท่าที่คุณจะทำได้นะคะเพราะที่สุดแล้วความช่วยเหลือจากใครเนี่ยค่อนข้างจะยาก คุณจะต้องดูแลตนเองนะ อ่า The Strength นะคะแปดดาบเห็นไหมสถานที่คุณอยู่มันอยู่ไม่ได้อะค่ะ มันจะเกิดภัยอันนี้รวมไปถึงวันข้างหน้านะวันข้างหน้า ก็คงไม่นานละเร็วๆนี้แหละที่จะเป็นภัยใหญ่จากเนี้ย ภัยพิบัติมันจะมีเรื่อยๆเรื่อยๆหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าช่วงที่เจอหนักๆอ่ะช่วงที่กรุงเทพมันจมบาดาลอ่ะ มีไหมมี มีแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ แล้วถ้าคุณยัง คิดที่จะปักหลักแค่ตรงนั้นไม่หาที่อื่นใหม่น่ะมันจะเป็นแปดดาบติดแงกอยู่ตรงนั้นนะมันจะอยู่ไม่ได้เอาแค่ระยะใกล้เนี่ยระยะใกล้ก็ติดแงกอยู่ไม่อยู่ไปไหนไม่ได้แล้วอะมันน้ำมันท่วมไปแล้วอะมันจะปริ่มมันจะปริ่มท่วมบางที่ก็ปริ่มบางที่ก็ท่วมนะคะ มันจะอยู่ไม่ได้ ดังนั้น อันนี้เป็น random นะไม่ใช่กับทุกๆคนนะบางคนก็อาจจะอยู่ได้ปลอดภัยเพราะว่าน้ำท่วมรอบนี้ไม่ได้ทุกจังหวัด เป็นแค่เวียนกันตามภาคแต่ละภาคจะโดนตรงไหนบ้างก็คุณก็ติดตามข่าวสารไปเออแต่ถ้าวันข้างหน้ามันโดนแม่งทุกจังหวัดนะคะ <laughs> แต่จังหวัดไหนมันจะน้ำมากมันจะน้ำน้อยเนี่ยก็อีกเรื่องนึงแต่ถามว่าที่ที่คุณอยู่ตอนนี้วันข้างหน้าเนี่ยน้ำมันจะเยอะแม้กระทั่งวันนี้น้ำก็เยอะ ยังไงก็ตุนเสบียงอาหารของกินเอาไว้ขึ้นที่สูงนะคะไม่อย่างนั้นมันแปดดับมันจะออกไปไหนไม่ได้ อืม ที่สุดแล้วคุณจะได้สถานที่ที่ดีๆไหมที่อยู่แล้วปลอดภัยหรือเปล่าไม่ว่าคุณจะไปแห่งหนใดก็ตามให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะเป็นผู้นำทางไปนะเวลาคุณจะไปซื้อที่ดินคุณก็อธิษฐานนะคะว่าเออถ้าคุณนับถือพระแม่กวนอิมเนาะก็อาจจะพระแม่กวนอิมขาจุดธูปสามดอกเนาะพระแม่กวนอิมขาองค์ชายองค์หญิงขาลูกอยากจะหาที่ดินไปซื้อที่ดินตรงนี้ตรงเนี้ยเอ่อขออัญเชิญพระแม่ไปกับลูกด้วยนะคะช่วยไปดูหน่อยว่าที่ตรงเนี้ยอยู่แล้วปลอดปลอดภัยไหมดีไหมถ้ามันอยู่แล้วปลอดภัยดีให้พระแม่ดลจิตดลใจอ่ะให้ได้ซื้อในแปลงที่รู้สึกดีถูกใจอยู่แล้วปลอดภัยอ่ะอืมขอแบบนี้ได้นะคะองค์เขาก็จะไปช่วยคุณแหละค่ะ อ่ะวันข้างหน้าคุณจะได้ได้ที่อยู่ที่ปลอดภัยไหมที่ที่แม่หมอบอกเนาะก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ คุณ จะไปอีสานก็ได้จะไปทางเหนือก็ได้ทางเหนือก็ได้นะคะแต่ทางใต้นี่น้ำน่าจะท่วมเยอะนะคะ ออกตกก็ดูจะ ดูจะมีเป็นแค่บางจังหวัดที่ดูจะปลอดภัยนะแต่ถ้าพูดถึงอนาคตข้างหน้าทางเหนือเหนือเนี่ยน่าจะปลอดภัยสุดละค่ะ เชียงรายต่อให้มันน้ำท่วมมันเป็นน้ำท่วมแบบ ซัดมาแล้วมันแป๊บๆมันก็ผ่านไปไงมันไม่ได้ขังนานแต่กรุงเทพมันเป็นน้ำนิ่งไงน้ำนิ่งแบบทะเลหนุนสูงมันออกไม่ได้มันนิ่งอยู่อย่างนั้นนะคะมันทำให้เป็นแปดดาบมันแงกอยู่ตรงนั้นนะคะ เออ ยังไงตอนนี้ The Fool The Fool มา ห้าดาบมา <laughs> ติดแงกนะคะ เออ เอาเป็นว่า สถานที่ที่คุณอยู่นะตอนเนี้ย จะเจอภัยไหมเจอ เจอนะคะเป็น random นะเจอนะถ้าของคุณไม่เจอก็โชคดีไปนะคะก็ให้ ก็ให้ผ่าน random นี้ไปได้นะคะหรือไม่คุณก็เตือนเตือนคนที่เขาจะเจอเจอนะให้เขาแบบว่า เตรียมเสบียงอาหารของเขาไว้ก็ได้นะคะเป็นการบอกคุณต่อกันไปเนาะ อ่า คุณจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะไปหาที่ที่ใหม่ที่คุณอยู่และปลอดภัยวันข้างหน้าคุณจะได้ซื้อที่ใหม่ ที่แห่งใหม่นะคะที่ไม่ใช่ที่เดิมของคุณไปในที่ที่อยู่แล้วปลอดภัยเอ่อปลอดภัยจากภัยพิบัติ ต่างๆได้นะคะ ลองเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณช่วยนะคะแล้วเขาจะช่วยคุณเองเนาะ อ่าบอกองค์ชายองค์หญิงก็ได้องค์พระพิฆเนศก็ได้พระแม่กวนอิมก็ได้หลวงพ่อโสธรก็ได้นะบอกไปเถอะค่ะเขาก็จะช่วยคุณเองนะคะ เพราะองค์เหล่านี้เขาเป็นยุคที่เขามาให้พรมาช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วนะคะเอาเป็นว่าวันข้างหน้าคุณจะได้เจอเจอหนทางรอดนะคะที่อยู่แล้วที่ปลอดภัยไปอยู่ในสถานที่ที่แบบ ภัยพิบัติมันไม่ได้ถาโถม ถึงคุณมากมายค่ะคือภัยพิบัติวันข้างหน้ามาทั่วโลกแหละแต่คุณจะอยู่ปลอดภัยนะโอเคนะคะ เออก็ตามนี้นะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ